สวัสดี วันจันทร์นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันจันทร์นี้ 14 มกราคม 2556 เร็วเหลือเกินนะครับ พรุ่งนี้ครึ่งเดือนแล้วเนี่ยผ่านปีใหม่มาครึ่งเดือนแล้ว นี่มีความรู้สึกเหมือนเพิ่งจะเฉลิมฉลองกันไปได้ไม่กี่วันนี้ผมเนี่ยเพิ่งจะมาวิเคราะห์ นะ ตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ถึงเรื่อง การเสียชีวิตของผู้คนบนถนนหนทางอะไรต่ออะไรลามปามไปจนถึงเรื่องนโยบายรัฐ ซึ่ง คนที่เขาได้ซื้อรถคันแรกเขาก็ต่างยินดีปรีดากัน คนไม่เห็นด้วยก็ว่ากล่าวกันไป นะครับเรื่องธรรมดา วันนี้ ที่สถานีโทรทัศน์จานดำเราก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร เราก็จะนำเรื่องราว ของพี่น้องเกษตรกรมาคุยกัน ในรายการคุยข่าวชาวเกษตร คุยกันที่สถานี เกษตรชนแห่งนี้ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นวันเด็ก ธกส.ก็ไปจัดกิจกรรมวันเด็ก ที่สถานีโทรทัศน์ช่อง 11 ก็สนุกสนานกันนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมรื่นเริง เด็กๆก็ได้ไป แสดงออกผู้ปกครองก็พาไปได้พบได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆธกส.ก็ถือโอกาส นำภาพกิจกรรมวันเด็ก ที่ผ่านมานี่เองฮะเมื่อวันเสาร์นี่ มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
แรงกันเต็มที่วันนี้ ของรางวัลก็มากมายนะครับ เตรียมไว้ให้กับ
เลยนะรอบนี้ อีกชิ้นหนึ่งนะคะนักเรียน เวทีนะคะ เล่นครบ5เกมก่อนนะ ค่ะส่งชิ้นเพิ่มหน้าเวทีนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะคะ ลองเล่นเกมนะคะ เล่นครบ5เกมส่งชิ้นเพิ่ม
แม่ชี้เลยมั้งว่าลูกอยากได้อะไรไปสำหรับงานวันเด็ก ไปเลยลูก
รอแป๊บหนึ่งนักเรียนรอแป๊บหนึ่งนะผู้ใหญ่ใจดี
จ้า อยู่ไหมครับเด็กหญิงอุชัยวันชัยฤทธิ์รู้เหรอลูก คุณแม่พามาเนาะเด็กหญิง
เวทีด้วย
เอาเลยยืนลงเลยลูกวงเดียวเลยวงเดียวเลยลูกวงเดียววงเดียวเลยค่ะวงเดียวลูกวงเดียว วงใหญ่วงเดียวเลย คนที่บ้านนั้นลูก
สำหรับ ในวันนี้เนี่ยทางธกส.ก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณทางท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และก็ผู้บริหารและทีมงานของกรมประชาสัมพันธ์นะครับที่ได้ให้โอกาสกับทางธกส.มาร่วมในการจัดกิจกรรมสำหรับวันเด็กในวันนี้นะครับสำหรับ งานในวันนี้เนี่ยนะครับเราใช้ชื่องานว่าเด็กไทยใฝ่รู้ก้าวสู่อาเซียนนะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีว่าในปี 2558 นะครับ เราก็จะ ร่วมกับอีก 9 ประเทศนะครับเป็น 10 ประเทศใน ภูมิภาค อาเซียนนี้นะครับได้รวมตัวกันเป็นประชาคมเดียวกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการรวมตัวกันเพื่อสร้างนะครับความเข้มแข็งให้กับภูมิภาคนะครับแล้วก็เชื่อว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่มีความสำคัญต่ออนาคตของชาติบ้านเมืองต่อไปในที่พระท่านนายกรัฐมนตรีท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับได้มอบคำขวัญประจำปีปีนี้ให้กับเด็กๆและเยาวชนไทยนะครับก็คือว่า รักษาวินัย ใฝ่เรียนรู้ เพิ่มพูนปัญญานะครับนำพาไทยสู่อาเซียนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนว่าท่านให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน นะและก็ที่สำคัญก็คือว่าเรากำลังจะเป็น ประชาคมอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ กิจกรรมที่ทางธกส.ได้จัดนะครับก็จะมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ ประชาคมอาเซียนนะครับให้น้องๆได้ร่วมสนุกสนานด้วยแล้วก็ เหมือนกับปีที่ผ่านมานะครับ บริเวณงานทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะมีความสนุกสนานนะครับมีเกมมีการเล่นต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ เด็กๆและเยาวชนของชาตินั้นได้มีความสุขและก็สนุกไปกับงานในวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีของขวัญนะครับมีรางวัลนะครับอีกมากมายที่จะมอบให้กับน้องๆนะครับซึ่งสำหรับทางกรมประชาสัมพันธ์ก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานสื่อสารการประชาสัมพันธ์ต่างๆซึ่งก็เป็นที่ สนุกสนานด้วยแล้วก็ได้รับความรู้ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางกรมประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ขอถือโอกาสนี้เปิดนะครับเวที เด็กไทยนะครับใฝ่รู้ก้าวสู่อาเซียนณบัดนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
และต่อจากนี้ไปก็จะเป็นความสุขสนุกสนานที่น้องๆได้รับตลอดทั้งวันนี้นะครับ จากพวกเราธกสและก็กรมประชาสัมพันธ์
ใช่ค่ะ ก็ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าอย่าลืมนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะยินดีต้อนรับแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนนะคะ ทางด้านซ้ายมือของเวทีหรือก็คือขวามือของทุกคนนะคะ ให้ลงทะเบียนนะคะ แล้วก็รับคูปองพร้อมทั้งหย่อนคูปองลงนะคะ ในกล่องเพื่อไว้ชิงโชคนะคะจับรางวัลต่างๆนะคะ
오빤 강남스타일.
เรียนเชิญนะคะท่านผู้จัดการธกสนะคะท่านรักวัฒนานวัฒน์นะคะให้เกียรติมอบของรางวัลให้แก่น้องๆนะคะ
กลับเรียนเชิญครับ
ค่ะก็เป็นเยาวชนนะคะที่มีความสามารถมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าผู้ปกครองท่านใดนะคะที่สนใจนะคะก็จริงๆก็ส่งน้องๆนะเรียน
ใช่ครับก็ทำอะไรก็ได้ที่เป็นขอขอบคุณท่านผู้จัดการรักวัฒนานวัฒน์ด้วยนะครับ
เสริมต่างๆ
ขอบคุณมากนะครับน้องๆครับ
แล้วขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
เสียงผู้ใหญ่ด้วย โอเคสวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ ใครใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาทำไงจะรู้ ก็ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจจริง ให้ช่วยยกมือขึ้นให้ดูหน่อย คนที่ดูน่ารักมันมีไม่น้อย โปรดเมตตาย้อนไปสักตอนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆสักที จะดูแลเขาให้ดี ให้เต็มที่เอาขอเสียงเด็กๆหน่อยแล้ว โอเค นะฮะ
น้องๆหนูๆที่มาร่วมงานเนี่ยต้องบอกว่าไม่มือเปล่ากลับไปนะไม่ตุ๊กตาก็ต้องของรางวัลจะเห็นว่าเต็มเวทีนี้นะคะ มีตั้งแต่จักรยานตุ๊กตานะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะรวมไปถึงของเล่นต่างๆรับรองว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เด็กๆทุกคนนะต้องเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสุขแน่นี่พี่แอบเห็นน้องจ๋านี่ยิ้มจนถึงโอ้โหรอยยิ้มถึงหูแล้วนะ อยากเล่นเกมแล้วใช่ไหมคะ ค่ะถ้าเกิดยังไงก็ตามนะคะต้องขอเชิญชวนนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะรวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมทางบ้านใครลังเลไม่รู้จะไปไหนมาที่ไหนน้องจ๋า
มาที่ช่อง 11 สิคะ
ถูกต้องค่ะมาที่ช่อง 11 ค่ะเพราะว่าเราจัดงานนะคะอุ้ยตั้งแต่7 โมงเช้านะก็มีคนมารอแล้วนะยังไม่เปิดประตูเลยมีเด็กมาเคาะขอเข้าไปหน่อยได้ไหมพี่นะพี่แอบเห็นนะมีน้องๆหนูๆเนี่ยมารอกันใหญ่เลยโอ้โหแน่นขนาดไปหมดเลยคึกคักมากนะคะนอกจากของเล่นแล้วมีของกินด้วยใช่ไหมน้องจ๋า
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ที่วันนี้ น้องๆนอกจากเต็มมือแล้วอิ่มท้องด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ น้องจ๋าแอบบอกก่อนว่าหลังจากจบงานเนี่ยเราจะไปเดินเล่นกันนะเล่นกันให้ทั่วเลยเพราะว่าวันนี้จัดกันถึงเย็นนะคะซึ่งการจัดงานในวันนี้นะคะก็ได้ถึงช่วงเวลาของพิธีการแล้วนะคะต้องขอกล่าวต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะประธานในพิธีค่ะคุณสันสนีนาคพงศ์ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ขอต้อนรับนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ด้วยค่ะ 12 มกราคม พุทธศักราช 2556 งานวันเด็กแห่งชาตินะคะในลำดับต่อไปนี้ค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านธีรพงษ์โสดาศรีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ขึ้นกล่าวรายงานค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนพระท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านศันสนีย์นาคพงศ์ ท่านผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ท่านเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านผู้บริหารของกรมประชาสัมพันธ์ของธกส. ท่านผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านครับ แต่ผมในนามของกรมประชาสัมพันธ์รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 ในวันนี้ กรมประชาสัมพันธ์ได้สนองนโยบายของรัฐบาลในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นโดยมอบหมายให้หน่วยงานทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเป็นศูนย์กลางในการจัดงานเพื่อทำให้เด็กได้รับทราบตระหนักว่า เขาเป็นบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อไปในอนาคตและก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อประเทศชาติของเราฉะนั้นในส่วนของการจัดงานที่ส่วนกลาง กรมประชาสัมพันธ์ก็ได้มอบหมายให้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการจัดงานโดยมีหน่วยงานกลางของเราได้มาร่วมสมทบในการจัดงานที่นี่ที่สำคัญคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรได้เป็นหน่วยงานหลักด้วยในการที่จะมาร่วมจัดเป็นประจำทุกปีฉะนั้นการจัดงานในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลและให้เด็กได้เคารพถึงระเบียบวินัยสิทธิหน้าที่ของตนเองยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุขโดยสอดแทรกความรู้ต่างๆผ่านกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนได้ร่วมแสดงออกและเรียนรู้การใช้ชีวิตในสังคมเพื่อประโยชน์ของตนเองและประเทศชาติต่อไปในอนาคต การจัดงานวันเด็กในปีนี้ได้จัดขึ้นภายใต้กรอบแนวคิดว่าเด็กไทยใฝ่รู้ก้าวสู่อาเซียนเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้เด็กไทยควรยึดถือและเติบโตเป็นแบบอย่างที่ดีในอนาคตรวมทั้งการปฏิบัติตนต่อสังคมและประเทศชาติรวมทั้งสอดคล้องกับคำขวัญของพระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่มอบให้ไว้ในปีนี้ว่ารักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียนสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยความรู้บันเทิงไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการอาเซียนกิจกรรมในห้องส่งวิทยุจำลองการประกวดอ่านข่าวทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษการวาดภาพระบายสีการแสดงบนเวทีการเล่นเกมของขวัญและอื่นๆอีกมากมายซึ่งเด็กๆก็จะได้รับความรู้และได้ มีกิจกรรมที่สนุกสนานไปด้วยกับผมขอกราบขอบคุณทุกหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านศันสนีย์นาคพงศ์ได้กรุณากล่าวเปิดงานวันเด็กประจำปี 2556 ณ บัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับผม
ท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านตลอดจนน้องๆเด็กๆซึ่งวันนี้เป็นวันของพวกเขานะคะดิฉันรู้สึกยินดีอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 ที่กรมประชาสัมพันธ์ได้ร่วมกันกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ค่ะ แล้วก็เป็นวันที่พวกเราซึ่งเป็นผู้ใหญ่นะคะช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆเขาจะเป็นพลังที่สำคัญของชาติต่อไปในอนาคต การจัดงานวันเด็กของกรมประชาสัมพันธ์ในวันนี้ได้จัดขึ้นมาดังที่ท่านอธิบดีได้กล่าวนะคะภายใต้กรอบความคิดเด็กไทยใฝ่รู้ก้าวสู่อาเซียนทั้งนี้ก็เพื่อได้เป็นการให้เด็กๆได้รู้แบบอย่างที่ดีที่ไทยควรยึดถือแล้วก็เติบโตเป็นแบบอย่างที่ดีในอนาคตรวมไปถึงการที่จะปฏิบัติตัวเองต่อสังคมและสอดคล้องไปกับการที่เรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่การเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนในปี 2558 ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่นานนี้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นการที่สอดคล้องกับความขวัญของพระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ได้มอบให้กับเด็กๆในปีนี้ว่ารักษาวินัยใฝ่เรียนรู้เพิ่มพูนปัญญานำพาไทยสู่อาเซียนด้วยดิฉันก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า เมื่อเด็กเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจก็จะสามารถก้าวทันข้อมูลข่าวสาร ที่จะได้ไปแข่งขันต่อสู้กับใครต่อใครได้ภายในโลกแห่งโลกาภิวัตน์มีความรู้ความเข้าใจในการที่จะเตรียมการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอาเซียน พร้อมที่จะเป็นพลังอันสำคัญของประเทศชาติของเราต่อไปในอนาคตค่ะ ขอขอบคุณนะคะหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ได้มีส่วนร่วมในการทำให้งานวันนี้เป็นงานที่เป็นความสุขของเด็กๆอย่างแท้จริง และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 และขออำนวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้นะคะ ประสบความสำเร็จให้ทั้งความรู้ความสนุกสนาน ให้กับเด็กและเยาวชน บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ทางคณะผู้จัดงานได้ตั้งไว้ทุกประการ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะท่านศันสนีย์นาคพงศ์นะคะท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ 4 3 2 1เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ นอกจากนี้ยังมีน้องๆนะคะที่แต่งชุดประจำอาเซียนนะคะมาร่วมในงานวันนี้ด้วยนะคะ หนึ่งค่ะปักธงค่ะนี่คือเป็นธงเปเปอร์ชูตนะคะที่จะยิงปล่อยบอลลูนนะคะขึ้นนะคะ อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมไปถึงผู้บริหารนะคะทั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรวมไปถึงธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรด้วยนะคะขอเสียงตบมือดังๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะนี่เป็น10 ชาติอาเซียนนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะได้ตระหนักนะคะถึงความสำคัญนะคะของการที่ประเทศไทยจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่จะก้าวย่างเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนแล้วในปี 2558 ด้วยนะคะ ทั้งหมด10 ชาตินะคะที่มาร่วมในเวทีของเราในวันนี้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นของรางวัลนะคะเป็นกระปุกออมสินใช่ไหมน้องจ๋า
ใช่แล้วค่ะ
กระปุกออมสินไว้ทำอะไรน้องจ๋า
เอาไว้ออมเงินค่ะ
ทุกวันนี้เด็กๆควรที่จะต้องออมเงินไหม
ควรที่จะออมเงินค่ะ
วันละเท่าไหร่น้องจ๋าออมเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะนายลักษณ์วัฒนานวัฒน์มอบของที่ระลึกให้แก่ประธานในพิธีและท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
คึกคักมากไหมน้องจ๋าวันนี้ คึกคักไหมคะ
ค่ะ
วันนี้นอกจากจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ให้ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะและลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะคุณอัมพวันเจริญกุลนะคะรวมไปถึงทุกท่านเลยนะคะร่วมกันถ่ายภาพหมู่นะคะ ค่ะนอกจากนี้นะคะเรียนเชิญนะคะท่านภูนสุขมุสิกลักษณ์นะคะนายพรชัยลิปภาสนะคะนายอดุลกาญจนวัฒน์นะคะนายพิโรมสุขประเสริฐนายบุญชูวิริยากูลรวมไปถึงนะคะทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็มาร่วมบนเวทีกันอย่างคึกคักและหนาแน่นเลยนะคะน้องจ๋า เรียกได้ว่าคึกคักสนุกสนานเลยนะไม่แพ้ที่อื่นเลยซึ่งก็มีการจัดประกวดนะคะผู้ประกาศรุ่นเยาว์นะคะแข่งขันภาคภาษาอังกฤษและภาคภาษาไทยด้วยขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบพระคุณนะคะคุณสันสนีนาคพงศ์นะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะท่านอธิบดีท่านรองอธิบดีนะคะรวมไปถึงนะคะ ค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมไปถึงแล้วก็เด็กเยาวชนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วย
ไปเรื่อยๆนะโอเคเป่านกหวีดปิ๊กเพลง
เอา ตีเอาไม่โดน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 รับสมุดไปเอาขนมไปขนมไปขนมไปนะครับ
อยู่ที่ใคร จะได้ออกมาได้
มาเลยครับมา
หนูอยากได้จักรยานเอาละหนูอยากได้คันไหนหนูลงไปเลือกเลยที่เอาละ หมดเวลาแล้วครับที่เหลือนะครับที่เหลือ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกหรือคุณแม่กับคุณลูกคุณพ่อคุณลูกคุณแม่กับคุณลูกขอให้มีลูกขึ้นมาอย่างน้อย มาทำกิจกรรมร่วมกันขอท่าน10 ครอบครัวครับคือคนหนึ่งเดินผู้ใหญ่มาด้วยนะครับลำดับไปกิจกรรมแรกเลยครับ แล้วก็กิจกรรมแรกนะครับ2แล้วก็กิจกรรมแรกก่อนนะครับ3 4 5เอาละ
น้องๆที่รับแบบสอบถามไปนะคะน้องๆที่รับแบบสอบถามไป ขอ
ครับคุณพ่อช่วยรับจักรยานด้วยครับ เอาละ ทานเลยนะครับ ทานเลยนะครับ
เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
ธ.ก.ส. น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ พร้อมขับเคลื่อนสู่เกษตรกรและชุมชน